สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568 เริ่มต้นจากท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ไพ่ใบแรกเป็น3ถ้วย ให้โชคในด้านความรักความสัมพันธ์ ในวันนี้ทายว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์ จะมีโชคในด้านความรัก คนโสดสถานะจะชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ3ถ้วยถ้าเทียบกับไพ่ป๊อก ก็เป็นรูปหัวใจโพแดง ก็จะหมายถึงความรักที่มีความแน่นแฟ้น คือรักกันมากยิ่งขึ้น ชะตาชีวิตของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ดวงจะมีการเปลี่ยนแปลง Temperance ก็คือเทพีแห่งการเปลี่ยนแปลง ในภาพก็เป็นรูปคนถ่ายเทน้ำ เปลี่ยนแปลงไปยังสิ่งตรงกันข้าม ก็ทายว่าในวันนี้จะมีการเคลื่อนที่ เคลื่อนย้าย เคลื่อนไหวเดินทางตลอดเวลา เป็นวันแรกของการทำงานอาจจะหนักเหนื่อยหน่อย สัญลักษณ์ใบนี้ก็คืออุปสรรคหรือปัญหาที่เข้ามาส่งผลให้เรียกว่าการดำเนินชีวิตของคนวันอาทิตย์ ในวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเดินทาง การเจรจาต่อรอง ทายว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คือไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ด้านการเงินการลงทุนก็จะให้โชคตั้งแต่ช่วงเช้า ส่วนพวกเคราะห์ร้ายภัยพิบัติอะไรก็ไม่มี เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันจันทร์กันบ้าง เริ่มต้นจากไพ่ใบแรกเป็นสัญลักษณ์ของ7ถ้วย ให้โชคในด้านความรักความสัมพันธ์ ในวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ ทายว่าคนวันจันทร์มีเกณฑ์พบรักหรือพบสิ่งที่มาสร้างแรงดลใจ โดยเฉพาะ7ถ้วยนี่คือดวงกำลังขึ้น หรือเขาเรียก Lucky Number Lucky in Love นั่นเอง ส่งผลให้คนวันจันทร์มีเสน่ห์ ใครเห็นก็รักก็ชอบ บังเกิดความเมตตา หรือเรียกว่ามีความประทับใจแรกพบ ใบถัดไปเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ The Sun คือโอกาสต่างๆ เปิดตัวรอคอย พระอาทิตย์ก็คือแสงสว่าง เรียกว่าในวันนี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาตั้งแต่เช้าเลย วันนี้หลายคนก็จะมีโชคลาภท่านที่เกิดวันจันทร์โชคลาภในการเสี่ยง เดินทางไกลได้ลาภใหญ่ ลูกน้องบริวารหรือเด็กบุตรหลานจะนำโชคลาภมาให้ธงทิวปลิวสะบัดก็หมายถึงชัยชนะหมายถึงความสำเร็จ เด็กน้อยขี่ม้าขาวสองมือเปิดกว้างก็คือโอกาสเปิดตัวรอคอยเด็กน้อยยังหมายถึงความสดใส ความมีชีวิตชีวา ท่านที่เกิดวันจันทร์ก็จะ หน้าตาสดใสนะวันนี้มีชีวิตชีวาเหมือนเด็ก ร่าเริงแจ่มใส บริสุทธิ์ ด้านความรัก ก็จะสดชื่นตั้งแต่เช้าเลย ด้านการเงินการลงทุนวันนี้มั่นคง ลงตัว โดยเฉพาะท่านที่เกิดวันจันทร์ ส่วน อุบัติเหตุหรือเคราะห์ร้ายภัยพิบัติอะไรไม่มี เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นทำงานในวันแรกที่ดี เรามาดูดวงชะตาให้กับท่านที่เกิด ในวันอังคารกันบ้าง คนวันอังคารไพ่ The Hermit ความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือความสงบราบเรียบราบรื่น ในช่วงวันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนัก ชีวิตยังเดิมๆยังดำเนินไปด้วยดี หลายคนบอกดวงความรักล่ะถ้าได้ไพ่ The Hermit ก็จะหมายถึงคนรักเก่าแฟนเก่าถ่านไฟเก่า ด้านการงานก็หมายถึงงานเก่าๆ ให้เอาอาชีพเก่าๆ หรือที่เราถนัดเข้ามาทำ การค้าการลงทุนก็เป็นตัวเลขเก่าๆ หลายคนเฝ้ารอเลขโชคลาภประจำตัวก็ซื้อเลขไหนก็เฝ้าเสี่ยงโชคในเลขนั้นๆ ด้านการเงินการลงทุนถือว่า ขึ้นมาในระดับ9เหรียญกับเด็กถือเหรียญกระแสเงินสด ทายว่ากระแสเงินสดจะเข้ามา สิ่งที่สำคัญเลยก็ในวันนี้ก็จะเด่นในเรื่องของ การเงินการลงทุนความรักอาจจะโดดเดี่ยวเงียบเหงาไม่ค่อยเด่นเพราะได้ไพ่ The Hermit คือฤาษี วันนี้เขาบอกให้เอาเสื้อผ้าเก่าๆมาใส่เอางานเก่าๆมาทำจะเสริมดวงชะตา เคราะห์ร้ายภัยพิบัติไม่มี เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธกันบ้าง ด้านการงานมั่นคง เสาหลักสี่หลักหมายถึงความมั่นคง ความสำเร็จ ในอาชีพการงานเป็นอย่างดี สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ ไม่ควรรีบร้อนนะสัญลักษณ์ของดาวพุธเลข4ก็ สไตล์เขาแหละเดินหน้าถอยหลัง หรือบางทีก็เดินงงๆวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ ถือว่าระวังการสื่อสารการเจรจาที่ สร้างความขัดแย้ง จึงไม่ควร ใจร้อนวู่วาม ส่วนการดำเนินชีวิตมีถ้วยขึ้นมาก็ทายว่าดวงดีคือไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงความรักความสัมพันธ์ของท่านที่เกิดวันพุธเรียกว่าสถานะจะชัดเจนขึ้นเพราะมีไพ่ The Lover Lover คือ ไพ่คู่รัก ความรักทำให้โลกหมุนไป ชีวิตของท่านที่เกิดวันพุธก็จะมีโลกส่วนตัวเป็นของตนเอง สังเกตจากถ้วยที่มีฝาปิด ส่วน Lover ก็คือ ตกห้วงรักก็จะหมายถึงมีหลายรักเข้ามาพัวพันสำหรับคนโสดจะมีคนมาชอบมาจีบเยอะ คนมีครอบครัว ความรักความสัมพันธ์จะแนบแน่นลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ส่วนการดำเนินชีวิตโดยรวมก็คือราบรื่นไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง นี่คือคำทำนายท่านที่เกิดวันพุธ เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพฤหัสกันบ้าง ไพ่ใบแรกก็เป็นสัญลักษณ์ของไม้เท้าท่อนไม้ ให้โชคในด้านอาชีพการงาน การงานจะประสบความสำเร็จดำเนินไปด้วยดี ไร้อุปสรรค งานเข้าระบบ ประสบความสำเร็จเป็นขั้นเป็นตอน การลงทุนลงแรงวันนี้ก็จะไปได้ดี ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ส่วนความหมายของไพ่เทวดาเป่าแตรก็จะหมายถึง ข่าวสารจากทางไกลจะมีข่าวดี การเดินทางท่านที่เกิดวันพฤหัสจะเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆ ก็จะเป็นไป ด้วยดีเรียกว่าราบรื่นประสบความสำเร็จ เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดวันศุกร์กันบ้าง คนวันศุกร์วันนี้จะมีทรัพย์สมบัติมรดกที่ดินบางคนก็ไปโอนที่ดิน ทำธุรกิจธุรกรรมทางการเงินการลงทุนเรียกว่าราบรื่นดำเนินไปด้วยดี ส่วนใบถัดไปก็เกี่ยวแฟชั่นความสวยงามเสื้อผ้า สิ่งที่สำคัญเลยถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็จะให้โชคกับผู้หญิงนะราชินีพระจันทร์ ผู้หญิง High Priestess ผู้หญิงสวย มีแรงดึงดูดเพศตรงข้าม การงานประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี7ไม้เท้า ทายว่าติดต่อวิ่งเต้นเรื่องงาน ดวงการงานจะดำเนินไปด้วยดีไร้อุปสรรค เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์กันบ้าง คนวันเสาร์จัดว่าเป็นคนดวงแข็งช่วงนี้ดาวเสาร์โคจรเดินหน้าปกติ มีสัญลักษณ์ของข่าวดีขึ้นมาในวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ The Star คือข่าวดีที่รอคอยจะมาถึง โชคลาภ ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีไร้อุปสรรค Devil ก็จะหมายถึง เรื่องความรักความ หลง มี The Devil ให้ระมัดระวัง คนที่เข้ามาตีซีตีสนิทในวันนี้อาจจะ นำพาความเดือดร้อนยุ่งยาก มาให้โดยเฉพาะสี่ถ้วย ดวงความรักบางครั้งบางทีอาจจะไม่ได้ดังหวังไม่เป็นดังใจ ที่รักชอบบางทีก็ไม่ได้ที่ไม่ชอบก็มาจีบความรักดูแล้วก็อนระเวงวุ่นวายพอสมควรสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ สิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้ก็คือ ทำตามความใฝ่ฝันของท่านนะ The Star หรือแรงบันดาลใจนั่นเองส่วนมากถ้ามีไพ่ใบใหญ่ก็จะให้โชคในด้านการงาน ก็ดูไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามการดูดวงชะตาโดยผ่านไพ่ยิปซีพบกับผมยิปซีดวงรายวันได้ในคลิปถัดไปคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ